รับเงินสดกลับบ้าน หนึ่งแสนนะครับ ไอ้เจ้าดีแม็กคันนี้ เปิดทุนขาย เครดิตไม่ดีต้องดาวนะครับ เครื่องเสียงชุดใหญ่นะครับคันนี้ ปี สองพันสิบเจ็ด Blue Power นะ เออ หนึ่งจุดเก้า โอ้โห คันนี้อุด อี จี อาร์ มาแล้วด้วยนะ อุด อี จี อาร์ มาแล้วด้วยนะ โอ้ท่อเลสนะครับ แต่เครื่องไม่เคยรื้อนะ เครื่องไม่เคยรื้อนะ เขาทำด้านนอกอย่างเดียวนะครับทำให้สวยนะ ทำให้สวยนะครับ เดิมหมดนะ ฝาเดิมนะครับ ไม่มีชนนะ ให้ล้อแม็กด้วย ให้ล้อแม็กด้วยคุยก่อน เปิดราคานะครับ ฟังตามผมนะ ถ้าคันนี้ขายแค่สามแสนกลางๆเป็นไง โอเคปะปีสิบเจ็ดอะ โอเคปะผมให้นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนฟรีอภัยชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ล้อแม็กชุดนี้นะครับ แถมไปก่อนนะครับ ล้อแม็กชุดนี้นะตากล้องแพนล้อแม็กหน่อย และนะครับ รับเงินสดกลับบ้าน หนึ่งแสนนะครับ หรือขับฟรีหนึ่งปีนะครับ ขับฟรีไปเลย สามร้อยหกสิบห้า วัน หรือรับเงินสดกลับบ้าน หนึ่งแสนเอาไปเลยคิดตามกันนะครับ สี่เก้าเก้าลบหนึ่งแสนก็เหลือ สามเก้าเก้า นะครับ ประกันชั้นหนึ่ง สองหมื่นล้อแม็ก สามหมื่น เหลือประมาณ สามแสนสี่ สามแสนห้า เฮียผมไม่เอาเงินสด ทำเป็นส่วนลดได้ไหมอยากผ่อนถูกๆ จัดไฟแนนซ์สามเก้าเก้าพอปีสิบเจ็ด โอเค ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาท ได้หมด